ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาลองใช้ตัว Tinkercad นะครับในการเขียนโปรแกรม ซึ่งวันนี้จะใช้ตัว Ultrasonic นะครับในการฝึกเขียนแล้วก็ต่อวงจรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันเลย โดยนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ Tinkercad นะครับ แล้วก็ไปที่ Circuit นะครับ แล้วก็สร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาก็จะได้หน้าเปล่าๆแบบนี้ เสร็จแล้วในในช่องนี้นะครับ เราก็เลือกตรง Starter ที่มันเขียนว่า Arduino นี่นะครับ กดเข้ามาเสร็จแล้วจะมีให้เราเลือกนะครับ ขอเป็นอันนี้นะ Breadboard นะครับอ่ะวางลงไป ทีนี้ตัวเซนเซอร์ที่เราใช้ก็คือ Ultrasonic นะครับ ก็ในช่องนี้พิมพ์ไปเลย Ultrasonic นะครับเราจะใช้ตัวที่เป็นสี่ขานะครับ ตัวนี้นะ ฝึกใช้ตัวนี้นะครับ ก็มาวางนะครับ แล้วก็จะส่งสัญญาณไปที่ตัวเสียงนะครับ เสียง เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ อ่ะ มีไฟ แอล อี ดี นะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าถึงระยะนะครับ เราก็จะให้ไฟเปิดนะครับ ใช้ตัว แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว แอล อี ดี จะมี resistor นะครับ หรือตัวต้านทาน วางไว้นี่ แล้วก็จะใช้ลำโพงนะครับ ด้วย อันนี้ โอเค ทีนี้มาดูวงจรกัน แน่นอนครับ บอร์ด Arduino เราจะมีตัววงจรให้นะครับ แล้วก็มีทั้งดิจิตอลแล้วก็อนาล็อกนะครับทีนี้เรา add บอร์ดกับ breadboard มาเมื่อกี้นะครับ เขาก็จะต่อวงจรไฟให้เราเลยก็คือ ห้าโวลต์นะครับ คือสายสีแดงเนี่ย จะลงมาที่บวกตรงนี้ มันก็จะวิ่งมานี่ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ วนมานี่นะครับ แสดงว่าไฟเราใช้ได้เลยในส่วนนี้นะครับ ก็ต่อให้เลยนะครับ ง่ายดี ต่อมากาวนะครับ ก็เส้นสีดำนะครับ ก็จากกาวตัวนี้ วนมาลงลบนะครับ แล้วก็วิ่งมานี่ เชื่อมไปที่ลบฝั่งนี้ โอเคนะครับ ทีนี้ตัวเซ็นเซอร์เราอ่ามาดูตัวเซ็นเซอร์ก่อนก็ได้นะครับ Ultrasonic เนี่ยจะมีตัวขานะครับที่ใช้อยู่สี่ขานะครับ อันแรกคือ วี ซี ซี ก็คือไฟนั่นแหละ เนี่ยตัวไฟบวกเราจะต้องต่อเข้าตรงนี้นะครับ Trig ก็คือตัวส่งสัญญาณนะครับ Echo คือสะท้อนนะครับ แล้วก็กาว กาวก็นี่สีส้มสีดำเนี่ยครับเอามาลงกาว โอเค เดี๋ยวเราลองต่อเอาฝั่ง เดี๋ยวขอเลื่อนอันนี้ออกมาไกลๆหน่อย โอ้ ลำบากเอาไม่เลื่อนก็ได้ ขี้เกียจไปเลื่อนต่อเอาโอเคทีนี้เรามาต่อวงจร Ultrasonic ก่อนแล้วกันนะครับ ก็แน่นอน วี ซี ซี นะครับก็อย่างที่บอกคือบวก เราก็เอา วี ซี ซี เนี่ย เอาเซ็นเซอร์มาไว้ฝั่งนี้แล้วกัน ใช้ข้างบนแล้วกันโอเคตรงนี้นะกันนะครับ จะได้ดูง่ายๆอ่ะ วี ซี ซี นะครับก็เริ่มมาเลยดึงมาบวกนะฮะ บวกง่ายๆเลย แล้วก็ถ้าเราอยากปรับ สายไฟแล้วก็ดับเบิลคลิกที่เส้น นะครับ โอเคประมาณนี้ส่วนฝั่งนี้ ส่วนตรงนี้ดับเบิลคลิกลงไปอีกครั้งหนึ่งเราก็ดึงมา เอาตำแหน่งให้มันตรง อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับอันนี้คือ วี ซี ซี เปลี่ยนสีให้มันเป็นสี แดงนะครับเหมือนกันโอเคกาวก็สีดำก็คือกาวตรงนี้ใช่ไหมที่ผมบอกว่าเอามาลงเนาะ ก็ลงกาวไปเลยครับแล้วก็ดับเบิลคลิกที่เส้น แล้วก็ดับเบิลคลิกที่เส้นเพื่อทำจุดโค้ง อ่ะได้กาวละ โอเคทีนี้ ตัว trigger นะครับตัวส่งสัญญาณนะครับก็ง่ายๆเป็นดิจิตอลนะครับก็เอามาลง จุดไหนก็ได้ที่เราอยากให้มันเป็นตัวส่งสัญญาณ นะครับของ เซนเซอร์เอาเป็นสิบแล้วกันนะครับ trigger เป็นสิบนะครับเอาเป็นสี ส้มนะครับแล้วก็อันนี้ Echo นะครับ Echo ก็ เก้าแล้วกันข้างๆกัน เลือกเป็นสี เขียวโอเค ทีนี้ปรับเส้นให้มันดูง่ายขึ้นดับเบิลคลิกที่เส้นนะครับก็ดึงตรงมานี้ คือผมอยากให้มันมีช่องว่างตรงนี้เนาะยังไงก็ดึงแล้วแหละอ่ะดึง Arduino ลงมาก่อน ให้มันมีช่องว่างเดินสายซะหน่อย ส่วนฝั่งนี้ที่มัน ไม่สวยแล้วก็มาอย่างนี้ ดึงมาเพิ่ม นะครับดึงลงมา คือตอนแรกไม่อยากขยับเพราะว่าต้องมาปรับอันนี้แหละแต่ว่าต้องขยับอยู่ดีให้ดูง่ายขึ้นเนาะ โอเคให้มันดูดีหน่อย นะครับ อ่ะ หาละ เห็นไหม trigger นะครับสีส้มเอาลงตรงนี้ เอาลงสิบนี้นะครับ โอเค สีเขียว Echo อ่ะ Echo นี่นะครับ ตัวส่งสัญญาณ สายตาผมไม่ดีนะเนี่ย ให้มันตรงหน่อย เอียงเอียงโอเค พอได้ละอ่ะตัวเซ็นเซอร์เราได้ละทีนี้ตัว หลอด แอล อี ดี นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะวางไว้นี่แหละนะครับส่วนอันนี้ก็คือขา ของตัวต้านทาน กดผิด หาตัวต้านทานนะครับ คลิกที่ตัวต้านทาน เดี๋ยวเราจะมาหมุนกันนะครับ กดหมุนตรงนี้ หมุนนะครับ ผมจะเอามาลงตรงนี้ อ่า อ่า ตัวนี้สัญญาณเสียงเหมือนกันนะครับ อ่ะ ง่ายๆนะครับ เมื่อมีของหรือวัตถุเข้ามาใกล้นะครับ เกินกำหนดเราก็จะให้มันแสดงหลอดไฟนะครับ ก็เปิดไฟแล้วก็ส่งเสียงด้วยนะครับ ซึ่งในช่องก็คือจะให้ช่อง เจ็ด นะครับ เป็นตัวส่งสัญญาณไฟ แล้วก็ หก เป็นส่งสัญญาณเสียงนะครับ ซึ่ง อ่า เจ็ด ก็ไปลงตรงนี้นะครับ ที่มันเชื่อมเนี่ย เจ็ด ลงมาตรงนี้ แล้วมันก็จะวิ่งมานี่ผ่านตัวต้านทานเข้าที่ขาไฟตัวนี้นะครับ นี่คือ เจ็ด ปรับให้ตรงซะหน่อยโอเค เอาสีอื่นดีกว่า สีน้ำเงินนะครับ มาลงตรงนี้ ต่อมา หก หก เอาตรงนี้นะครับ ส่งสมมติว่าระยะเข้ามาใกล้ ก็จะส่งสัญญาณมาให้มันเกิดเสียงนะครับ มาที่ขาที่หกนะครับ พินที่หกนี่แหละ ประมาณนี้ เออ โอเค ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนไฟบวกวิ่งมานี่ วิ่งมานี่ นี่ก็ไฟลบก็ลงกาว นี่ลงกาวเลย เออ เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกัน นี่ลบก็ลงกาวเลย เออ จะได้ง่าย เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ โอเค อันนี้เปลี่ยนสีดีกว่า เอาเป็นสีม่วงนะครับ ก็จะส่งสัญญาณเสียงมาที่พินที่หกนะครับ มาที่ลำโพงเนาะ อันนี้คือวงจร ทีนี้เรามาต่อวงจรกันนะครับ ต่อโค้ดสิ ไม่ใช่วงจร อ่ะ กดที่โค้ดนะครับ อันนี้ถูกแล้วเนาะ ทบทวนใหม่นะครับ บอร์ด เราก็เริ่มต้นต่อไฟ ห้าโวลต์นะครับ มาที่ breadboard เนี่ย breadboard นะครับ แล้วก็มากาวมาที่ลบนะครับ เสร็จแล้วตัวเซนเซอร์นะครับ ง่ายๆ วี ซี ซี คือบวกนะครับ กาวคือลบ อ่ะ ลบเปลี่ยนสีหน่อยตรงนี้ สีดำเนี่ย กาวคือลบ จี เอ็น ดี คือลบมานี่ อ่า ตัวส่งสัญญาณก็มี trig แล้วก็ Echo นะครับ จะมีสองตัว ทีนี้ trig ก็เอาลงมาที่ สิบ นะครับ เราเปลี่ยน pin ก็ได้นะครับ แล้วก็ Echo มาที่ เก้า นะ ส่วน Output ก็คือจะส่งสัญญาณไปที่ไฟเนี่ย ที่ขาที่ เจ็ด แล้วก็เสียงไปที่ขาที่ หก อ่ะ มาลองเขียนโค้ดกันนะครับ อ่ะ มาที่โค้ด เราก็มาที่ตัวของถ้านะครับ ถ้าแล้วก็คือ control นะครับ ก็มี if then else ก็คือถ้าเกิดว่าตรงก็เปิดไฟ ถ้าไม่ตรงก็ปิดไฟนะครับ โอเค มาที่ if then else เอามาวางเลยนะครับปึ๊บ อันนี้เดี๋ยวเอาออกก่อนก็ได้ลบออกก็ได้แป๊บลงถังขยะนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เรามาที่ตัว match นะครับ ที่เป็นตัวเช็คนะครับ น้อยกว่ามากกว่า เอาเข้าไปฟลับแล้วก็มาที่เซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์ ultrasonic read เนี่ย ultra read ultrasonic distance sensor เห็นไหมเอามาวางใส่ตรงนี้ ทีนี้ read ultrasonic distance sensor on trigger pin เนี่ย trigger pin ที่เราต่อเห็นไหม trig ก็คือสิบเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นสิบแล้วก็ echo ก็เป็นเก้าเห็นไหมครับ ทีนี้เป็นหน่วยเซนติเมตรนะ น้อยกว่าอ่ะสมมติว่าสักห้าสิบเซนติเมตรสมมติว่าระยะเนี่ยที่เข้ามาวัตถุที่เข้ามาน้อยกว่าห้าสิบเซนติเมตรสมมุติว่ามันตรวจจับว่ามีของเข้ามาในระยะน้อยกว่าห้าสิบเซนติเมตร then คือทำอะไร ตรงนี้เราจะใส่ให้มันทำอะไรทำอะไรก็ที่ output นะครับ set pin นี่ set pin pin ก็คือ pin ไหนที่จะส่งสัญญาณไปนะครับ pin แรกก็คือ pin เจ็ดนะครับ pin เจ็ดเนี่ยส่งสัญญาณ high นะครับ แล้วก็ผม duplicate นะครับ แล้วก็วางตรงนี้ pin เจ็ดแล้วก็ pin หกนะครับ ซึ่ง pin หกคืออะไร คือเสียง เสียงก็คือ high คือทำให้มันมีเสียงนั่นแหละเอาง่ายๆ ส่งสัญญาณไป ส่งไฟไป ให้เกิดไฟ เกิดเสียงนะครับ แล้วก็ pin เสียงแล้วเนาะ โอเค ทีนี้ก็มา set pin เดิมนี่แหละ off ทีเนี้ย ถ้ามันไม่อยู่ในระยะก็ off ก็หก off เจ็ดมาสองอันเลย อันนี้ลบออกแล้วกัน ลากลงมาถังขยะครับ อันนี้ก็ low นี่ก็ low ก็คือเมื่อระยะของเข้ามาอยู่ในระยะน้อยกว่าห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ตัวหลอดไฟ pin เจ็ดเนี่ย pin เจ็ดเนี่ย ก็จะเปิดไฟ แล้วก็ pin หกก็จะส่งเสียง แต่ถ้ามันอยู่นอกระยะก็จะปิดไฟปิดเสียง ง่ายไหมครับ อันนี้ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวลอง simulation ดู ต่อไฟเข้าปั๊บ เดี๋ยวเรามากำหนดระยะก่อน ตอนนี้ระยะอยู่ที่ เห็นไหมน้อยกว่า ห้าสิบ อันนี้มากกว่า อันนี้น้อยกว่า ห้าสิบ เห็นไหมจะเห็นว่า ลำโพงเนี่ยติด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 ส่วนหลอดไฟก็ติดนะครับ ถ้าสมมติว่า ออกจากระยะ อ่า เหมือนเซ็นเซอร์ ท้ายรถยนต์นะครับ ที่เวลาถอยแล้วพอใกล้ระยะมันก็จะดังขึ้นมา พอหน้าออกนอกจากระยะก็ดังขึ้นมา เออหยุดดัง โอเค นะครับ ก็ง่ายๆ เป็นการเรียน coding ก็คือ สมมุติว่าเรามีอุปกรณ์ตามนี้นะครับ เราก็เขียนโปรแกรมนะครับ ถ้า วัตถุเข้าใกล้ น้อยกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร ก็จะให้หลอดไฟเนี่ยติด แล้วก็ เสียงดัง นะครับ ถ้า ออกนอกจากระยะก็ ปิดเสียง ปิดไฟ ปิดไฟ ปิดเสียงนะครับ ถ้าเรามีอุปกรณ์ที่มี เป็นอุปกรณ์จริงๆนะครับ เราก็ต่ออย่างนี้ได้ ซึ่ง Ultrasonic ก็จะมีขาเช่นเดียวกันกับ ตัวโมเดลในรูปนะครับ แล้วก็ Arduino Uno r สาม ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับ สวัสดีครับ